สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีนิสัย ชอบพูดประชดเหน็บแนมนะคะ เวลาที่ตัวเองไม่พอใจอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันต้องสวนหรือจะต้องทำอะไรต้องแสดงออกทางคำพูดวาจาให้เขารู้สักอย่างว่าเราก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับจะต้องทำร้ายกลับอย่างเงี้ยมันจะต้องหักห้ามนิสัยอย่างนี้ยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเพราะว่าคนที่ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงไหนหรือรู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะแต่ไอ้ประเภทรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีแต่ยังทำเนี่ยอันเนี้ยก็คือต้องอาศัยความอดทนมันไม่มีวิธีเทคนิคลัดอะไรนะคะที่จะแก้ไขหรือเขาเรียกว่าสร้างนิสัยใหม่เข้าไปแทนที่นิสัยเก่าได้เท่ากับความอดทนนะคะ คือเราจะไม่ไปโฟกัสที่ว่าเราจะต้องแก้ไขหรือมันมีวิธีอะไรที่ทำหน้างานอะนะคะไอ้หน้างานเวลาที่มันจะต้อง มันอารมณ์มันกระทบมาแล้วนะคะมันเกิดอารมณ์นั้นๆขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะมันควานหาสติได้แค่ไหนมันได้แค่นั้นอะนะคะมันเป็นไปตามนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของกำลังสติที่เราสะสมมาก่อนหน้านะคะเหตุปัจจัยของความโกรธมันจะส่งผลมามากน้อยมันก็มันคือของเก่าเนาะแต่มันได้เหตุนะมันได้เหตุแล้วมันได้ปัจจัยมากระตุ้นมาทำให้มันแบบเกิดภาวะความโกรธนั้นขึ้นมานะปัจจุบันนั้นๆนะเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอ่ะมันแก้อะไรไม่ได้อ่ะนะคะมันก็ได้แต่ว่าทำให้มันดีที่สุดก็แล้วกันนะคะแต่ว่ากรรมใหม่ของเราเนี่ยจริงๆนะเราเป็นผู้เลือกได้นะแต่เราจะเลือกและทำตามสิ่งที่เราเลือกได้มากขนาดไหนเช่นเราเลือกมันจะมีสติทันหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยมันคือผลงานของสติเหตุของสติเก่านะที่จะทำให้เราเฮ้ยคิดออกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเฮ้ยรู้ตัวเนี่ยแค่เนี้ยก็ต้องอาศัยสติละสติที่จะมารู้ทันนะคะว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะ คะและสติที่จะมี ทำงานร่วมกับความอดทนต่อเฮ้ยอดทนว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สติก็ระลึกรู้ ขอโทษสติรู้ว่ามันไม่ดีสติรู้จำได้แล้วว่าจะต้องทำยังไงว่าจะต้องอดทนแล้วก็สติก็ทำงานกับความอดทนต่อเนี่ยแต่ละขณะแต่ละขณะทำงานกับความอดทนต่อเอาความอดทนปุ๊บแล้วก็ค่อยอดทนมาสักกึบหนึ่ง นะคะแล้วก็ โกรธเนาะโกรธเนาะหรือว่าโกรธเนาะสัก3ทีก็ได้ถ้าเกิดว่าจิตยิ่งเข้าไปดูอาการของการโกรธแล้วยิ่งโกรธไม่ต้องดูไม่ต้องเผชิญหน้าไม่ต้องประจันบานนะคะเหมือนดูเวทนานะคะเหมือนดูเวทนาเวทนาการดูก็มีหลายวิธีนะแบบประจันบานนะคะประจันบานคือดูไปเลยปวดเนาะปวดเนาะปวดเนาะนะคะหรือนะคะหรือซุ่มแบบกองโจรนะคะคือแบบมาเกาะไว้ที่อาจจะเกาะท้องพองท้องยุบกลับมาที่พองพองท้องยุบก่อนแล้วก็ชำเลืองรู้ชำเลืองรู้นานๆทีเพราะว่ามันเด่นชัดอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ต้องไปผจันบานกับมันเรากำลังน้อยเราถอยออกมาก่อน อย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ชำเลืองรู้ไปดูอย่างอื่นไปเลยนะคะคือละทิ้งหน้าที่การงานในการดูเวทนาที่กำลังปรากฏขึ้นเด่นชัดไปเลยนะคะความโกรธก็เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะเราก็แบบไปพุทโธไปอะไรก็ได้นะคะไปพุทโธไปแบบยุบหนอพองหนอไปหายใจเข้าออกรับรู้หรืออะไรต่างๆนานาหรือเดินหนีไปเลยถ้าเกิดทำได้นะคะถ้าเกิดทำได้นะคะหรือว่า ไปท้องน้ำจะมีใครว่าเราไหมสมมุติว่าปวดท้องถ่ายหนักกระทันหันเงี้ยนะคะมุสาไปเลย <laughs> นะคะไม่ใช่นี่พูดประชดนะคะเหมือนกับเราแบบเหมือนกับเพื่อนเลี่ยงไปเลยอะนะคะหาทางออกไปเลยอะนะหาทางออกจากจุดนั้นให้ได้เนี่ยตรงเนี้ยทำได้ไหมแล้วก็ไปหายใจเข้าออกก่อนหายใจเข้าออกนะคะเนี่ยอันเนี้ยคือกรรมเขาเรียกว่ากรรมใหม่เราพยายามทำให้มันดีที่สุดต่อให้ทำดีที่สุดแล้วนะคะมันยังโกรธอยู่ก็ไม่เป็นไรโกรธอยู่ยังไม่เป็นไรนะคะแต่ไอ้พูดไปพูดหรือพิมพ์มีบาปเท่ากันนะคะไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ผิดศีลข้อ4เพราะไม่ได้พูดทางปากไม่ใช่นิ้วก็พูดได้นะตอนนี้นิ้วก็พูดได้โพสก็พูดได้ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า อะไรเป็นอุปกรณ์สื่อสารให้วาจานั้นออกไปแค่นั้นเอง นะคะดังนั้นพิมพ์ ก็บาปพูดก็บาปนะคะดังนั้นอดทนได้ไหมนะคะอดทนที่จะไม่ย้ำนิสัยเดิมนะคะก่อภพก่อชาติตามอุปนิสัยเดิมได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยนะคะอยากไปพระนิพพานไหมนะคะอยากไปพระนิพพานไหมอยากไปพระนิพพานก็ต้องไม่สร้างเหตุใหม่ไม่สร้างเหตุเพื่อต่อภพต่อชาติก็คือต่อนิสัยที่มันไม่ดีของตัวเองถึงจะต่อนิสัยดีก็ตามแต่นะคะอันนี้เดี๋ยวพูดลึกซึ้งไปก็คือเรื่องของอุปทานของสิ่งทั้งหลายอ่ะของอุปนิสัยของอะไรอ่ะนะคะก็คือรู้หนอรู้หนอไปหมดเลยนะคะรู้มันเป็นแต่สภาพอาการนะแต่อันนี้เรากำลังพูดในชั้นที่ว่าเรายังมีตัวตนในการโกรธอยู่เนาะยังมีตัวตนในการโกรธอยู่แต่ถ้าเกิดจะไปพระนิพพานก็ต้องสะสมความเป็นผู้รู้อารมณ์โดยที่ไม่มีผู้เราที่จะเป็นเรามีอารมณ์อย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็คือ step แบบสร้างเหตุสะสมเพื่อไปพระนิพพานแล้วนะแต่อันนี้เรากำลังมาพูดแบบเอาแบบ basic เลยอะนะคะว่าเรายังมีความเราเป็นเราโกรธอยู่ นะคะยังไม่มีตัวรู้อารมณ์โกรธตามความเป็นจริงและเห็นตัวโกรธความตามความเป็นจริงนะคะมีผู้รู้ว่าโกรธนะคะแต่ยังเหมือนกับว่ายังเห็นความโกรธนั้นมันเป็นเราโกรธอยู่อะนะคะเนี่ยอันเนี้ยก็คือแต่ว่าทุกอย่างอะนะคะกว่าจะไป สู่จุดที่มีผู้รู้ที่ไม่มีเราอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนมันก็ต้องเป็นเราโกรธนั่นแหละนะคะเรามันมีความเป็นเราอยู่หนาแน่นอยู่ในจิตใจนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวเราเป็นไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นผู้โกรธอ่ะ เราไม่อินกับมันขนาดนี้หรอกนะคะเราไม่อินหรอกเราจะเห็นเฉยๆนะคะเราจะเห็นเฉยๆนู่นไปนู่นนะคะอาจจะสังขารูเปกขาญาณหรืออะไรญาณที่11อ่ะแบบอันนี้มันจะเฉยละอันนี้จะเห็นแบบสังขารธรรมเป็นแบบเฉยๆเฉยๆเฉยๆละนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งข้ามกระโดดนะคะเราเอาสู่กลับมาสู่ topic ของเราก่อนว่าจะต้องทำยังไงถึงจะไม่พูดเหน็บแนมตามอุปนิสัยเดิมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะคะ จิตจะเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ย เวลาที่โกรธแล้วอยากจะด่าจะเหน็บจะแบบจิกกัดอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ มันได้นิสัยใหม่ละได้นิสัยใหม่คือความอดทนได้นิสัยใหม่คือ อยากจะอดทนเพื่อจะไปมรรคผลนิพพานเนี่ยมันจะจำตรงเนี้ย มันต้องอาศัยการสะสมจำแบบนี้จำสภาวะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วต่อไปเนี่ยความอดทนจะยากน้อยลง นะคะความอดทนยากน้อยลงเพราะตัวนี้มีทักษะเพราะตัวทักษะในการอดทนมันเก่งขึ้นมันแข็งแรงขึ้นยิ่งออกกำลังกายก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นนะคะมันเป็นกีฬานะคะมันเป็นยานักกีฬาเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะที่ศัพท์ธรรมะเขาพูดกันนั่นคือเป็นกีฬานั่นเองอ่ะยิ่งออกยิ่งเก่งนะคะดังนั้นเนี่ยพวกเราอ่ะชอบแบบเทคนิควิธีทางลัดกดปุ่ม1 2 3ได้ดั่งใจเนี่ย ความเอาแต่ใจเนี่ยความเอาแต่ใจเนี่ยใช้กับการปฏิบัติธรรมเราล้มเราไม่เป็นท่าต้องใช้ความอดทนและสม่ำเสมอ แล้วก็มีความจริงใจมีความซื่อตรงมีความแบบจริงใจจริงๆที่จะฝึกขัดเกลาตนเองอะนะคะเพราะว่าถ้าไม่จริงใจในการฝึกขัดเกลาตนเองก็คือจะขี้เกียจไงขี้เกียจก็คือ ละหลวมกับการเจริญสติระหว่างวันนะคะจะไปเจริญสติกับอีตอนอารมณ์กระทบเท่านั้นอะมันจะทันไหมอะนะคะมันเสด็จพ่อถึงเรียกว่าสติในสต็อกอะมันไม่มีอะนะคะมันจะไอตอนนั้นมาโหจะเอาสติที่ไหนจะเอาความอดทนที่ไหนเพราะว่าไอ้ที่เราสะสมมาในสต็อกมันไม่เพียงพออย่างเงี้ย นะคะดังนั้นนี่คือวิธีนะคะนี่คือวิธีนะคะก็คือต้องทั้งอดทนแล้วก็ฝึกฝนอบรมอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พยายามหาเวลาในระหว่างวันเราไม่มีโอกาสที่จะทำต่อเนื่อง1ชั่วโมงยาวๆหรืออะไรไม่เป็นไรทีละ10นาทีทีละ5นาทีทีละนิดๆหน่อยๆแต่สะสมเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆมันก็มีกำลังได้นะคะ ก็ขอฝากเป็น ธรรมทานดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครอยากจะสนับสนุนพี่มินแล้วก็ร่วมบุญกับเสด็จพ่อด้วยร่วมบุญกับพี่มินด้วยก็สามารถบูชานะคะอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะแบบนี้องค์นี้นี่พี่มิน ได้ เป็นนิมิตนะเนาะนิมิตได้พลังมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยรักษาพี่มินยามเจ็บป่วยด้วยนะคะแต่ว่าก็ได้โอกาสได้วาระในการส่งต่อให้ร่วมบุญนะคะได้ร่วมบุญนะคะจะได้ร่วมบุญกันนะคะก็ปัจจัยส่วนหนึ่งก็คือเป็นของท่านนะคะปัจจัยส่วนหนึ่งพี่มินก็เป็นของพี่มินแต่ว่าพี่มินก็ทำบุญนะคะแล้วก็เนาะก็จะได้นะคะตรงนี้ก็ <coughs> นะคะเป็นการ support เป็นการเหมือนการสนับสนุนกันด้วยนะคะก็บูชากันได้นะคะศรัทธาแล้วก็เหมือนกับศรัทธาที่จะร่วมบุญด้วยกันก็ ร่วมแล้วก็บูชาได้นะคะส่วนอิทธิคุณเทวคุณหรืออะไรมันก็เป็นไปตามที่เทวดาอธิษฐานนั่นแหละแต่การส่งผลเนี่ยต้องบอกตรงๆนะคะการส่งผลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบูชา100คนมันจะแบบได้เหมือนกัน100คนตรงนี้พี่มินก็บอกตรงๆเนาะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจว่าพลังงานของเทวดามีอยู่แต่มันจะส่งผลขึ้นอยู่กับวิบากกรรมดีของเรามันเปิดโอกาสให้พลังงานนี้ส่งผลหรือเปล่านะคะถ้าเข้าใจตามนี้แล้วก็เหมือนกับมีจิตเหนือไปกว่านั้นอ่ะไม่ได้อยากจะได้อภินิหารอะไรหรอกแต่อยากจะร่วมบุญด้วยกันก็ยินดีมากๆยินดีมากๆนะคะก็บูชากันนะคะบูชากันได้นะคะหรือไม่ก็ เป็นน้ำมันปู่ก็ได้นะไม่ได้เอามานะคะน้ำมันปู่เนี่ยทาเป็นถ้าเกิดใครเป็นกรดไหลย้อนไม่ตดไม่เลอหายใจไม่ออกแน่นอะไรเงี้ยนะคะก็บูชากันได้นะคะบูชาอุดหนุนพี่มินกันได้ค่ะบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ